เนี่ยจะทำไตปลาตัวนี้ให้ดู ว่าแบบว่าการวิธีหมักให้เป็นไตปลาตัวนี้ นี่ตัวนี้ดังที่สุดไตปลาอร่อยที่สุด ว่าทำแบบไหนนะจ๊ะ คอยดูกันในคลิปยาวๆกันเลยจ้าไล่กันยาวๆเลยจ้า เนี่ยไส้ปลาตัวนี้ทำไตปลา เนี่ยตัวนี้ตัวทำไตปลา เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่ง นี่ไส้ปลาทูนี่เลยจ้า แต่มันมีวิธีทำวิธีหมักของมัน เดี๋ยวจะทำให้ดู แต่เป็น2คลิปนะจ๊ะ ทำปลาทูเค็มคลิปหนึ่ง แล้วก็ทำไส้ ทำไตปลาอีกคลิปหนึ่ง ทำไส้ไตปลา ทำไตปลาเนี่ย ทำไส้ตัวนี้จะหมักเป็นไตปลา ไว้แกง ตัวขึ้นชื่อตัวนี้จ้ะ นี่แหละ ขี้ปลาตัวนี้ คนใต้เขาเรียกขี้ปลาจ้ะ ภาษากลางก็ไตปลา ขี้ปลา พุงปลา ไตปลา แล้วแต่จะเรียกจ้ะ ทำโคตรอร่อย มันจะหอม เรามาทำขี้ปลา ไตปลา เนี่ยไตปลาตัวนี้ทำไตปลา หมักไตปลา เป็นที่ว่าเป็นไตปลาที่ว่าดังๆเนี่ย ไตปลาตัวนี้จ้ะ ไตปลาทู เรามาหมักไตปลากันวิธีทำทำไงมาดูกันจ้า ตัดเอาขี้ข้างในออกให้หมดนะ เอาเท่าแต่ไตมันแค่นี้เองจ้ะ เนี่ยแค่นี้จ้ะ เหงือกไม่เอา เป็นเอาแต่ไตอย่างเดียว มันมีน้ำด้วยเธอ เป็นน้ำเป็นอะไรอะไม่เอา เอาแต่เนื้อ เอาแต่เนื้อไตไตอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ เรามาทำกัน เราทำกินเองนี่เราทำให้สะอาดเลยจ้ะ ไตปลาทู ทีนี้ก็เรียกไตปลาทู ได้นิดเดียว ทำเสร็จแล้วได้นิดเดียว ปลา9 โล ได้ไตนิดเดียว เอาแต่ไตเอาแต่ไอ้หลักไอ้ นี่กระเพาะมันเป็นไส้อะไรอย่างนี้ไม่เอานี่เป็นไส้อย่างนี้ไม่เอาเนี่ย แต่กระเพาะมัน เขาเรียกว่าไตมันจ้ะกระเพาะมันกระเพาะที่มัน ที่ใส่อาหารนะจ๊ะ นิดเดียว อีกนิดเดียวเสร็จแล้ว หน้าบ้านรถผ่านรถวิ่งผ่านเสียงมันจะดัง เสร็จแล้วจ้า เตรียมขวดน้ำมาเลยขวดน้ำพอลิตร ใส่ขวดน้ำ เนี่ยได้ประมาณนี้ได้นิดเดียวจ้ะ ได้นิดเดียว เกลือเยอะใส่ให้แต่นี่ไม่หมดนะเกลือใช้ไม่หมดใช้ประมาณครึ่งหนึ่งใช้ประมาณครึ่งหนึ่งเพราะไตปลานิดเดียว ใช้เกลือครึ่งหนึ่ง มันมองไม่เห็นนะเธอ ฉันอยากให้พวกเธอเห็น อยากให้คนที่เขาอยากจะทำตามเห็นเนี่ย นิดหนึ่งแล้วเกลือนี่ใส่ครึ่งเดียวนะ แต่ต้องให้เค็มนะ ตัวนี้ต้องให้เค็ม ต้องให้เค็มเลยจ้ะ ต้องให้เค็ม เนี่ยเอาใส่ขวดน้ำพอลิตรเลย ใส่ขวดน้ำไว้อย่างนี้จ้ะ ใส่ไว้เลย ดองไว้สักเดือนครึ่งเดือน2 เดือนครึ่งเดือนก็แกงได้จ้ะ15 วันก็แกงได้ แต่ไว้ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีของเนี้ย3 4 5 เดือนไว้ได้ไปเลยจ้ะใส่เกลือให้เค็มไปเลย ไตปลาทูจ้ะปลาทูเวลาเราซื้อปลาทูมาใช้ มาทำกับข้าวมาแกงมาต้มมาทอดมาอะไรก็แล้วแต่เราเอาขี้เอาไตมันไว้เอาขี้มันไว้ เอากระเพาะมันไว้แล้วก็เรามาดองอย่างนี้ไว้ทำไตปลาได้จ้า เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้าน ใส่ขวดไว้อย่างนี้เลยจ้า นี่ไง ใส่ขวดไว้อย่างนี้เลย จะเป็นตัวนี้เยอะไอ้นี้เหงือกมันเราไม่เอา เราเอาแต่ไตเอาแต่เครื่องในเอาแต่ไส้มันเดียวได้ประมาณนี้อะจ้ะ เนี่ย ใส่ขวดอย่างนี้แล้วก็เก็บไว้ได้4-5 เดือนไว้ได้จ้ะ ประมาณ15 วันถึงจะแกงได้ แต่ยิ่งไว้นานยิ่งหอม ใส่เกลือให้เยอะเลยจ้ะ ใส่เกลือให้เค็มเลยจ้ะ ทำสูตรเดียวกับปลาร้านะของอย่างเงี้ยหมักหมักดองดอง ไอตัวนี้ไม่เอาจ้า ฝากช่องอาหารใต้ด้วยนะคะ อาหารใต้ร้อยแรง ฝากช่องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยจ้า